สวัสดีครับกลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะครับผมวันนี้เรากลับมากับ crius ตัวใหม่ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกัน crius Velocity ครับ วันนี้ผมกลับมากับ จักรยานใหม่นะตัวนี้คือ crius Velocity นะครับผม Velocity แต่ก่อนมันเคยมีขายแล้วในเมืองไทยแต่สเปคไม่ใช่อย่างแบบนี้ มันมีการปรับเปลี่ยนอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามันปรับเปลี่ยนยังไงและมันดียังไงแต่ ตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะ มันมาหาผมแค่5คัน มันมีอยู่3สีมาหาผม5คัน ขายไปแล้ว2เหลืออีก3เหลือสีละคันนั่นแหละแต่ว่าสีเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปว่ามีสีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับตัวนี้ crius Velocity เดี๋ยวเข้าไปดูอะไหล่เข้าไปกันลึกๆเลยดีกว่าว่ามันเจ๋งยังไง ปะ อย่างแรกเลยนะครับผมเหมือนเดิมคลิปผมมันจะเป็น step อย่างนี้แหละ อาจจะเบื่อกันบ้างนะ step ของผม <laughs> โอเค ตัวนี้ ล้อให้เป็น Light Pro K Fun มานะครับผมLight Pro K Fun มาแล้วก็ Light Pro K Fun ปกติขายคู่หนึ่งก็ 3,900 แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยให้มาเลยนะครับยาง Schwalbe Kojak ไม่ธรรมดานะ Schwalbe Kojak เนี่ย หาในเมืองไทยเนี่ยขาดตลาดกันทุกที่ไอตัวนี้ติดรถให้เลยติดรถมาเลยนะครับผมไม่ต้องไปซื้อยางเปลี่ยนไม่ต้องไปซื้ออัปเกรดอะไรเลย ตัวนี้เฟรมจะเป็นเฟรม โค้งอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับผม เป็นเฟรมโค้งสวยมันจะมีแบบรอยเหลี่ยมแบบมันดูดีอะครับสำหรับตัวนี้นะ มันจะมีทรงที่ไม่เหมือนกับเฟรมโค้งอื่นๆในตลาดละกัน เบรกเป็น V เบรกเนี่ยแหละจุดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมVelocity แต่ก่อนเป็น Disc Brake เนาะแต่ตัวนี้มาเป็น V Brake Disc Brake กับ V Brake ต่างกันไหมต่างกันแน่นอน Disc Brake มันก็เบรกได้หนึบกว่าแน่นอนอันนี้ชัดเจนนะครับผมแล้วมันเบรกอยู่กับ disc นะครับไอ้ตัวเนี้ยเบรกอยู่ขอบล้อแต่ข้อดีของ V brake เนี่ยคือมันดูแลรักษาง่ายมากถ้าเกิดใครดูคลิปผมมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบ V brake มากกว่า Disc Brake แน่นอนนะครับแต่ว่า น้ำหนักตัวนี้ก็ยังเบากว่า Disc Brake อีกต่างหากเพราะฉะนั้นมันมีข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเกิดต้องการเบรกหนึบก็ Disc Brake ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการ ต้องการน้ำหนักเบาดูแลง่ายก็ไปที่ V brake นะครับผม ตะเกียบเป็นอลูมิเนียมนะครับตัว ถ้วยคอจะเป็น Light Pro มาเรียบร้อยแล้ว Light Pro ตัวนี้อยู่ที่850นะถ้าเกิดซื้อแยกนี่ก็ใส่มาเรียบร้อยนะครับไปดูเฟรมมากันบ้างดีกว่า ตัวนี้ขาจานขาจานก็เป็น Light Pro นะแต่เป็น Light Pro กระโหลกเหลี่ยมนะครับผมถ้าเกิดว่าซื้อถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยราคาที่ซื้อแล้วก็ส่งมาเมืองไทยถ้าเกิดว่าเป็นพวก AliExpress อะไรอย่างเงี้ยขาจานแนวๆเนี่ยก็1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ใส่มาให้เลยเป็น Light Pro สีดำแดงตัดอย่างสวยงาม ไม่ธรรมดาสับจานเป็นของ Light Pro นะครับผม ตัว ตีนผีใช้ Shimano Altus ตัวนี้เป็น9 speed นะShimano Altus 9 speed ดูขึ้นมานี่ ปกติแล้วเนี่ยตัว จักรยานของ crius เขาจะให้ หลักอาน Light Pro มาอยู่แล้วแต่เขาจะให้อีกรุ่นหนึ่งที่มันน้ำหนักเยอะกว่านี้ ตัวนี้ให้ตัวน้ำหนักเบามาเลย <laughs> ไม่ต้องซื้อแต่งเพิ่มด้วยโอ้สุดยอดเบาะ ตัวนี้ชื่อว่า Light Pro Plus นะครับผมเบาะค่อนข้างนิ่มมาอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้ มาดูตรง นี้กันบ้างมือเบรกก็ใช้ของ a v i t นะใช้ของแบรนด์นะครับไม่ได้ใช้ของแบบ อะไรไม่ใช่ของ OEM ธรรมดานะตัว shifter นี่ดูนี่ <laughs> shifter ด้านขวาเนี่ยเป็น Altus นะครับ Shimano Altus เป็นตัวนี้เป็น9 speed นะครับด้านซ้ายเป็น Alivio นะครับผมซึ่งผมเข้าใจว่าการที่ ให้ shifter มาไม่เหมือนกันลักษณะนี้เนี่ยว่าง่ายๆเลยก็คือหาของประกอบไม่ได้นั่นแหละช่วงนี้ Shimano ขาดตลาดนะครับแต่ถามว่ามันใช้งานได้เหมือนกันไหมเหมือนกันไม่มีอะไรนะครับผม เพราะว่าด้านเนี้ยมันแค่คุมในเรื่องของสับจานอยู่แล้วไม่ได้คุมในเรื่องของ ตีนผีนะครับผม ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ให้เป็นซิลิโคนจับนิ่มๆมานะครับผมโอเคเลย นี่คือ crius Velocity นะครับ crius Velocity ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะ 16,900 ถือว่าราคาดีเลยนะครับสำหรับตัว crius Velocity คือแต่ก่อนเนี่ยผมจำไม่ได้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ขาย Velocity มันไม่ได้เข้ามาเมืองไทยนานแล้วรู้สึกแต่ก่อนขายอยู่ 19,900 นะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ขายอยู่ 16,900 น่าราคาดีอะไรดีอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเวลาพับแล้วเป็นยังไง เวลาพับแล้วมันก็คือจักรยานพับทั่วไปแหละครับผม ไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็วิธีการพับก็จะลักษณะนี้ยกเว้นพวกไอ้ Gravity พวกนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆว่าเวลาพับแล้วมันมีข้อดีข้อด้อยยังไง สังเกตดูมันไม่มีแม่เหล็กมาให้ ถามว่าทำไมมันไม่มีแม่เหล็กมาให้ตอบไม่ได้จริงๆครับแต่ว่ามันซื้อเพิ่มติดได้เพราะมันมีรูใส่แม่เหล็กมาให้นะครับผม ซื้อแม่เหล็กเพิ่มได้250 บาทนะครับผมใส่แล้วก็ติดได้อย่างปกติเลย แต่อีกข้อหนึ่งข้อดีของเขาคือเป็นคอพับนอก ถ้าเกิดใครต้องการที่จะไปแต่งเพิ่มเนี่ยตัวเนี้ยมันทำได้เลยนะครับคอพับนอกอย่างเช่นไปเปลี่ยนแฮนด์หมอบแฮนด์บูฮอนเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นคอพับในใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราไปใส่แฮนด์หมอบมันจะกว้างเวลาพับมันจะไม่สนิทกันอย่างนี้แน่นอนมันจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ พอไป ใส่แฮนด์บูฮอนอยู่ด้านนอกมันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผม ด้านนี้ เวลาพับออกมาแล้วมันก็ดูแบบค่อนข้างเรียบร้อยนะมีขาตั้งมาให้แล้วสำหรับคันนี้ไม่ต้องซื้อขาตั้งเพิ่มนะครับผมหลายๆแบรนด์ช่วงหลังๆไม่ค่อยให้ขาตั้งตัวนี้ให้ขาตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค สำหรับตัวนี้ ราคา 16,900 บาท นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะที่ร้าน Bike Garden นะครับผม 0897600299 หรือติดต่อใน LINE ID ก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมเพิ่งทำวันนี้นะครับ มันอาจจะ ของจะหมดหรือเปล่าหลังจากที่คนมาดูอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าของเพิ่งเข้ามาแล้วผมได้มาแค่5คัน ขายไปแล้ว2ก็เหลืออีก3 <laughs> นะครับแต่ว่าผมยังเหลือสีละคัน เดี๋ยวไปดูสีกันเพราะผมยังไม่ได้ถ่ายรูปลงขายใน Facebook เลยตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ราคา 16,900 นะครับผม crius Velocity เจ๋งมากๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดชอบก็ทักมานะครับติดต่อผมบอก ทิศทางการติดต่ออย่างเนี้ยโอ้ยลืมหมดมือหมดละ เอาไม่เป็นไรพูดใหม่ ขออีกทีนึง take two แล้วกัน <laughs> เบอร์โทรติดต่อ 0897600299 นะครับผมติดต่อมาทาง Line ID Bike Garden BKK นะครับหรือติดต่อ message ใน Facebook ก็ search Bike Garden ก็เจอเลยนะครับผมได้ทั้ง3ช่องทางนะครับถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยอีก1คันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย